เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนกดรับสิทธิ์โทรฟรี มือถือทุกเครือข่าย 100 นาที อีกหนึ่งโครงการดีๆที่รัฐบาลและกสทช.ร่วมกับเครือข่ายมือถือ AIS True dtac TOT CAT CAT ให้กับคนไทยทุกคน สมัครง่ายๆ เพียงแค่กดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและกดโทรออก ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้แล้วค่ะ สิทธิ์นี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1-15 พฤษภาคม 2563 ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีโครงการให้ใช้เน็ตฟรี 10 กิกะไบต์ เป็นเวลา 30 วัน เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา วิธีการลงทะเบียนก็เหมือนกันค่ะ คือกดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออก ใครที่ยังไม่ได้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ ใช้เน็ตฟรี 10 กิกะไบต์ กดเลยค่ะ และช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องบอกข่าวเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาบอกต่อในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ